สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องยามเช้ากินของง่ายครับหนึ่งปลานะครับ
มาเด้อครับมาเด้อสวัสดีครับ
มาเด้อ
สวัสดีครับทางช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน
สวัสดีค่ะ
Official นะครับเอ้า มาหาไปทางไหนมาหากับลูกกับเมียดิ ฮะ
นอนอยู่บ่เช้าตื่นไปเช้าพาเพิ่นไปใส่บาตร
ตี
โอ้ไปใส่บาตรนะ
โอไปใส่บาตร อืมมาหามื้อนี้วันแห่งความรักเพื่อเล่กัน คู่รักพากันไปทำบุญแต่ละคู่เนาะครับ เอานี่ก็คือกันละขนาดได้กินข้าวน้ำกันกับคู่รักคือกันละนี่คู่นี้
อืมกูรัก
นี่ละคู่รักคือกันนี่
มาเด้อจ้ามาเด้อกินข้าวนำกัน
เอ อสุขสันต์วันแห่งความรักเด้อต้อง
แม่นครับแม่นแม่น
จ้าขอบคุณค่
กับหน่วยเด้อ
ขอบคุณครับ
เอา
ะ
ขอบคุณครับคือกันแหละครับเยลี่คือกัน
ให้เจริญรุ่งเรืองเฮ็ดงานกันไป ทุกคู่ทุก
จ้า
เยลี่ก็คือกันนะ
คู่นั่นล่ะ
ให้คือกันเด้อ
รวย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 ไปน้ำกัน
มีความสุขความสุขคือกัน
เอาบ้านนาเทอกันเด้อมื้อนี้วันแห่งความรักอวยพรให้เด้อ
เอาเพิ่นเราไป
อืมอืม
เพิ่นเราไป
เออเพิ่นเราไป
เล่าหยัง
เนี่ย
ท่านแล้วพระท่านหูแล้ว
เขาสิกินดองกันมาเลี้ยงนี่ไหม
รอเด้อรอเด้อบ่แม่นเด้อผู้ใหญ่ในวงอ่ะ
เอา เตี้ย
นั่นแหม่นั่นแหม่ไปท้ายเบิ่งไทยแม่
นี่หยังล่ะน่ะ
นั่นแหม่
เบิ่งดูยาม
เอา
เว้ย
เบิ่งดู
ไปเบิ่งกันนะแม่นหยัง
ลูกหลาน
คือตกเท่นแต่เนาะบาดนี้
คือวางแต่เอาก็ตกทางก็มาเนาะบ่ฮู้จักแล้ว
โอ้ยไอ้ว่าเขาบ่เรา
บ่เราแล้วบ่ฮู้จักเนาะ จังซี่แล้ว
เขาสิแซงมื้อแรงมื้อนั่นน่ะมัน
โอ้มื้อนั้นมัน โอ้มื้อนี้สิยังสมรักสมรส มาลุปปานัดโอ้นั่นผู้ใดล่ะเป็นผู้เขียนนี่คือ
ไอ้ตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยที่เป็นปัดตุ้ยเป็นผู้สร้างคอนเทนต์ที่นี่
ตุ้ยเป็นคนเขียน
เต้ ปาด โอ้ยคือแน่นอนแต่เนาะเพิ่นอิจฉาแต่เนาะนี่เนาะ มาอิจฉาแต่เนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ เอา ยินดีด้วย ขอให้มีความสุข คู่บ่าวสาว ขอให้ครองรักกันไปนานๆขอให้ครองรักกันไปนานๆ เจริญรุ่งเรือง
ครับ
อ่านี่แหละแต่ว่ารองเท้าคือว่าเก็บ รองเท้า
รองเท้าไอ้อันอาจารย์เปียกตัวเราหมาบ่เป็นรองเท้าเพิ่น
โอ้เตี้ย
รองเท้าไผ่บูเทนเซอร์บ่
มี นตะลีตัวรองเท้าแต่ว่านี่ไหม
มันหัก
คู่หนึ่งหลายบาทเด้นี่พี่น้องนี่ มันเป็น ถือๆกี่นี่ เอาดีใจน้ำทุกคู่ละ
ครับอ้าย
เพิ่นคู่หนึ่งท่านได้เข้ากันอยู่คู่ใหญ่
ได้
คู่ใหญ่เหรอ
ครับครับ
ฮะ
ผู้รุ่นเดิม
คู่ใหญ่ที่ว่ายางไม้หนาไม้หลังเห็นบ่
โอ้
ว่างันยางว่า
เฮ้
สามตัวบ่
แม่นแม่น เพิ่นละห้องเพิ่นละห้องละแหง
อีหลีบ่อีหลีบ่อีหลีบ่
ฮะ
กันมาหลายมื้อแล้ว
ฮะ อีหลี
แต่มื้อบ่ได้กินข้าวนำกัน
เป็นจังไดเป็นจังได
ยาง ยางไม้กันไปไม้กันมาอยู่นี่ไปถามแล้วเจ้าได้ดอกกุหลาบน้ำมันใหญ่หน่อยไปได้แล้ว
อืม
แต่บ่แม่นกุหลาบแดงกุหลาบดำ
<laughs>
ยางไม้กันไปไม้กันมาอยู่นี่ละ
อืมเพิ่น
เจ้ามุ้ยจะเห็นว่าฉันเล่ายางไปยังไง
อืม แม่น
แม่นเห็นเห็นเอิ้นนี่เขาอยู่หั่น
เดี๋ยวนี้เขาแล้วก็เออต่อแต่เงาละเฮาเราเห็นแต่หูว่าบ่มีอารมณ์แต่ไฟไหม้ป่าอ้อยพุ่นละ
อืม อืมอืมอืม
อืม
แต่มือพุ่นละ
มันเป็นจังไดก็เป็นจังได
จักแล้วงอนกันอยู่หั่นละ ผู้เฒ่า
ก็สิบ่อยากให้พ่อใหญ่แหลมไปเล่นตัว
ผู้ใดงอน
อืมคือแนวนั่นล่ะ
เจิดเนี่ยมันเป็นหยัง
อืม
ทั้งนี้ก็บ่ฟังมันนี่
บ่ไอ้บ่ฟังดอกเพิ่นนี่ อายุหลายแล้วเพิ่นว่า
อืม
ให้กูเล่นซะเถาะพะนะ
เออเออ
กูมักหยังให้กูเฮ็ดโลดพะนะ
เออ
เอ้าคือว่าจังซั่น
เออผู้เฒ่าเนาะ
มันความเล่าอยู่
นั่นเขาเล่าอยู่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเด้
<laughs>
มันบ่แม่นเด้อันนี้น่ะ
แม่นนั่นเขาเล่านั่นล่ะเราว่าเจ็ดสิบสองปีแล้วล่ะพะนะ
อืม
อืม
สิอยู่ได้จักมื้อพะนะ
อืมแม่น
เออ เอาความสุขแต่ว่าก็ดีใจนำเล่าเจ็ดสิบสองปีไม่หยัง ปล่อยเพลงไปเดี๋ยวว่าเป็นสองเท่าใดแล้ว เจ้าเบิ่งติดตามไป
สองแสนกว่านี่แหละ
ห้วน
โอ้มันธรรมดาเลย
พุ่นน่ะ มันมีอยู่ที่คนอายุเจ็ดสิบสองปี
มันมามีแล้ว
ปล่อยเพลงออกไปได้ตั้งสองแสนกว่าวิว เงืดอยู่ดิล่ะ
เงินยุ่นแล้ว
คนบ่แม่นอายุน้อยๆมันวัยรุ่นไหมแต่ว่าอันผู้ฟังแล้วก็อันใจน้ำยากว่าหันลิ้นนี่เลย <laughs> อันลางคนว่าหันลิ้นปัญหาอันอันงูหางกระดิ่งกันนะ <laughs> สไตล์ตลกเนาะพี่น้องลองเพลงสไตล์ตลกกับตลกกันละ
อืม
เอามาแรงครับพี่น้องอย่าลืมงานกินดอง
กินดองครับกินดอง
เอามันนั่นมือมันนั่นบ่เอามันแล้วก็แต่งเร็วแต่
มันมัน ว่าบ้านเฮาคือจะมาหาบ่าวหาสาว
เอ้
อืมแต่งตัว
เอองามยามดีเด้วันที่สิบสี่
คนสิแต่งใจวันที่สิบสี่มื้อนี้เลิกงานย่ำดี
วันแห่งความรักแหม
โอ้จัดใส่
ถ้าโดนบ่ได้ฮะใส่เจ้าสาวท้องป่อง
โอ้เตี้ย
อืม
ไว้ โอ้โอ้ปัญหา
ตอนนี้ก็มาอยู่น้ำกันเป็นเดือนสองเดือนแล้วไหม
เตี้ยปัญหาไปมือไปแต่งมันปฏิว่ามีลูกคือไทยบ้านไทยเมียงก็ได้ว่าเนาะ
โอ้ย
เอาเอาเอาเฮ็ดกันไป
อืม
มื้อนี้เป็นวันดี เป็นวันมงคล วันแห่งความรัก
แม่น วันพระพร้อมได้มือนี่
เอามื้อนี้วันพระติแม่นบ่มาหา
แม่น
มื้อนี้วันพระบ่
แม่น
พระบ่แม่นพระดอกพระ
วันพระวันพระ
บ่แม่นหรอกวันพระมันก็สิไปบิณฑบาต
ที่คือว่าบิณฑบาตทราบผมใส่บาตรอยู่
เตี้ย
บินเงาบ่เป็นในพรรษา
ว่าแม่นล่ะ
เตี้ยเอา
ว่ากันไป
บัดนี้คู่รักแต่ละคู่เฮ็ดจังไดเนาะสิได้จากเบิ่งคู่ใหญ่บ่
อืม
จะเบิ่งคู่ใหญ่ก็หากันนี่สิรอเนี่ยสิต้อมกำลังเอิ้นกินข้าว้
โอ
กำลังอันหาหยังออกมาบ่หั่น
ตอบนี่ไหมตอบนี่
ต้อมเขามาหากันแล้ว ไม้ไปไม้ไม้นี่ละ
อืม
อืม ย่างไป
สิเสยก็บ่เสยรถ
แม่นเนาะแต่ว่าย่างไปย่างมาแล้วย่างไปย่างไปทางเดียว
อืม อืม
มันเป็นย่างไปเฮียนหัวหน้าบ่
งานงาน
ย่างไปพุ่นติ
งานงานพุ่นละ
เอายางเฮ็ดนั่นน่ะเป็นคือบ่เส้นล้นรถเป็นนี่คือต้องอ้อมมานี่
อ๋อจากมา ย่างมาไม้ย่างมาไม้พอนั่นนั่นพ่อใหญ่นั่นเราเลื่อยไม้อยู่ขั้วเห็นบ่หนึ่งเขาอยู่นั่น
อืม เอาลูกชายเราไปใส่เราคือบ่ให้ลูกชายเราเลีย
จังว่าอยากไปเบิ่งลูกชายจังไดจังคือนอนบ่ฮู้จักมือจักเว้นจัก ปาดบ้านเมียเขากินข้าวท่านออกจากเต็นท์นี่แหม เอามันแม่นแนวบ่
พุ่นละ
โกนดาดาอยู่หั่นเนาะแล้วเฮาหนึ่งป่า
โบราณเพิ่นว่าบ่แม่นแนวดิ
หันใจ หันใจอันยังก็รถรถขึ้นโน่นบ่
บ่แม่นบ่แม่น อืม
อืม โบราณเพิ่นว่า ตื่นยามมื้อเช้าให้ลุกเลยมันบ่มีแนวเฮ็ดก็ให้ลุกหนี
แม่น
ให้ลุกหนีจากที่นอนที่บ่อน ก็คือคนเฮานี่เพิ่นว่ามีเทวดามารักษาทุกองค์เด้
อืม
องค์ไผองค์มันเพิ่นบ่ได้กลับจักเที่ยเด้คันเฮาวันนี้เพิ่นก็บ่ได้กลับเด้
อืม เออเออ
บาดนี้เอาไปมาถ้าเป็นจังซี่เทวดาเพิ่นบ่ลงมาอีกเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นกลับไปเพิ่นก็ถือลงโทษเด้
อืม
เทวดาทุกคนเนี่ยทุกคนจะมีจะมีแนวรักษาทุกคนทุกคนทุกคน ลงมารักษาเฮาแต่ว่าบัดนี้เพิ่นขากลับอ่ะ
อืม
เพิ่นบ่ได้กลับเด้ถ้าเพิ่นนี่บ่ตื่นบ่ลุกนี่
อืม
อืม
บัดนี้เรากลับไปเราก็ไปถือลงโทษอยู่บนสวรรค์อีก
เป็นยังคือมาบอกเขาเตือนน่ะดิ
อืม
เออไปยังบ่บอกเออนี่ล่ะก็เรียกว่าเทวดาบ่พร้อมเฮ็ดหยังก็บ่เจริญจังซี่นะ
โอ้ อืมอืมอืม
คนเฮาตื่นขึ้นมาบ่มีแนวเฮ็ดก็ช่าง
บ่ตื่นบ่
ขอให้ลุกหนีจากที่นอน ออกไปนั่นไปนี่ไปอะไรก็ตามจื่อไว้เด้อ
อืม
อีหลี
โอ้สิได้จื้อไว้
เป็นคือว่า
จื่อไว้คือแม่นๆอีหลีเด้อันนี้ความจริงอันมันบ่เรียน
แม่นอีหลีอยู่แม่นอีหลีอยู่
คือการ
คันบ่ตื่นก็ซ้ำตายตัว
แม่นพุทธพุทธว่าตื่นดึกลุกเช้าเ
แม่นบ่ซั่น เออ
อืม
ทวดาและอารักขาเฮาจะได้กลับ ยังมาแรงเพิ่นก็สิมาใหม่
อืม
จังซี่นะ ถ้าผู้ใดนอนฉี่เศร้านอนบ่รู้จักตื่นนอนฉี่ขานเพิ่นว่านั่นล่ะ
ข่อยเนี่ยเราไปแต่มันดึกพุ่นละข่อย
อืม
<laughs> แต่อาทิตย์มันได้ขึ้นพุ่นนะ
<laughs> เด้อันนี้คือลูกเล่นมานี่แหละครับ
ลุกผมตื่นปืนผมต้องลุกก่อน
เออนี่ล่ะตื่นคือลงลุกลุกไปเฮ็ดหยังก็ได้
เออถ้าติมาผอยหลับอหยังที่หลังเนี่ยค่อยว่าไปอีกอย่างหนึ่ง
อืมนั่นล่ะจังจังว่ากันแต่ว่าคือต้องลุกลุกออก
แมน
ลุกออกจากที่นอนให้เพิ่นไหม
อืม
ลุกไปเข้าห้องนอนห้องน้ำเฮ็ดธุระก็ลอกแกลกไปล่ะ
ผู้เฒ่าผู้สอนมาแต่แต่น้อยๆล่ะเพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องเทวดาดอกตื่นขึ้นคือต้องตื่นก่อนนะ
อืม อืม เออนั่นล่ะผู้เฒ่าโบราณมันก็สอนมา
เพิ่นเปรียบใส่เนาะเพิ่นเปรียบใส่เออเพิ่นเปรียบเทียบใส่ซื่อ
เพิ่นเทียบเพิ่นเปรียบเพิ่นเปรียบให้ฟัง คือคำพังเพยเปรียบเทียบ
อืม
แต่ว่าของจริงๆว่าเบิ่งก็ครับแม่นอีหลีเด้ คนเฮานี่ก่อนนอนนี่สิมีแนวรักของรักษาไหม
อืม
ทุกคนสิมีสิ่งรักษา
พวกที่ได้ตายแล้วบ่รักษาแล้ว
เออ
ไปแล้ว
แต่ว่ารักษาเต็มนี่จักสิรักษาบ่รักษา <laughs> เทวดาเต็มนี่ปานนี้ท่านได้ว่าจังไดอยู่เดี๋ยวจังน้อยสิไปกวน
เอาวางไว้ไว้นี่เนาะกวนดาดๆอยู่เนาะ
อืมเนี่ย
ไหนวางยางมากมาเนี่ย
มันหันวางหนึ่งปลาสิสุกเนี่ย
อืม
เตี้ยยางมาเนี่ย
แม่น
แม่น
อย่างนี้เสียงกวนอยู่ติ
แม่น
ได้ยินเสียงกวนอยู่ไอ้กันใส่ยังทวงอยู่ปาดเสียงรถคันนี้ว่าซั่นว่า
<laughs> ท่านนี้ท่านนี้คนไปกวนไป
บ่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 
ผมมีคนไปกราบกวนแล้วดอก
บ่บ่
เพิ่นเอาแท้เด้
เอาแท้แล้วอืออือนั่นน่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคอยเดี๋ยวเจอคอยเต็มนี่
อื ม ถึงขังกันรถเด้
แต่ว่าสัญญากับแกแล้ว
ว่า
ถ้า เงิน YouTube ออกสิพาไปกินเนื้อย่าง
อืม
อื ม
แต่ว่าก็จะสัญญากับคอนวอยเฮา
อืม
ครบสามหมื่นคนติดตามคือเลี้ยงเนื้อย่าง
สามไป
ได้ได้เลย
โอ้ยเลี้ยงนี่เลี้ยงซอยจุ
สามไป
อืม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อีกจักเท่าไหร่
คือ
อีกเหลืออยู่พันนี่ล่ะประมาณพัน
โอ
สิ้นเดือนนี้
้
น้อยๆ
พอดีละ
อืม
อืมอืม
ก็คือสิได้ แม่นแม่นครบอยู่บังใดก็สร้างกันเฮาไปเฮ็ดงานก็คือเลี้ยงอยู่หน้างานเลย
อืม
เลี้ยงเลี้ยงซอยจุคอนวอย
อืมอืม ขอบคุณล่วงหน้ากันว่าซั่น
อืมเอาอีหลีเนื้อนี่คันกินบ่หมดก็คือมาคั่นสมเฮ็ดแห้ง เอาอีหลีสิซื้อหลายเติบอยู่
<laughs>
แต่ว่าอันเงิน
โอ้
YouTube นี่สัญญากับเพิ่นแล้วมันสิได้ห้าร้อยได้พันก็สร้างเตรียมไว้ว่าเจ้าไปกินเนื้อย่าง
โอ้ อืมอืมเพิ่นวางอะไรบัดนี้
อื ม
เพิ่นว่า
โอเคป่ะให้จังไหน
อืมอืมไปอื้อๆมาไปก็ไปพะนะ
อืม
<laughs> ขอเลยว่าขอเลยว่าโอ้สาธุในแม่ว่าว่าบ่ไปในแม่เนาะ
<laughs>
บิดหน้าบิดหลังไปก็ไปพะนะ แต่ว่าก็สิไปชวนยายสำไปนำ
อืม
อืม
เมื่อวานบอกใส่กับยายสำอยู่นี่
อยากทำเป็นอะไรแต่คือว่า
เว้านี่ล่ะเว้า
ผู้นี้เว้าใส่บ่
เออบ่ถามว่าเพิ่นว่าถามเจ้ามักคนอายุเท่าใดเต็ม
อืม
ห้าสิบลง
หาสิลง
อืม
เออคันซ้ำยายสำเจ้ามักบ่ยายสำห้าสิบสามซ้ำข่อยเด้
เออ
บุ้ยไปบุ้ยมา คันเพิ่นมักก็มักปะนะ
อืม
<laughs> เอาเจ้าคือว่าเจ้าว่าห้าสิบ
บัดนี้แท้เราก็มีความรักอยู่ตัวนี้เนาะ
<laughs> คันยายสำมักก็มักปะนะ มื้อนี้ข่อยก็ไปเล่นน้ำยายสำเมื่อวานนี่
อืม
อืม ก็บ่ได้ถามเรื่องนี้ดอก
คือว่าถามฝ่ายยิ่งเล่ามึงเนี่ย
สิถามอยู่มื้อนี่
อืม
อืม
สิไปหาอยู่ เมื่อวานซื้อก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
นี่ก็งามเด้
ไปฝากเราเยอะแยะสำก็เลย
ผมเห็นลำเอียบมากเจ้า
ไปยายสำผู้ใดก็ว่าจังซั่นล่ะมาหา
อืม แสดงมีฟิตน้ำกันดิ
ผู้ใดก็ว่าหมู่บ้านก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวไปฝากผู้ใดก็ว่านานพญาลีมีแผนพะนะ
แม่นบ่
ปกติข่อยก็ซื้อไปฝากแล้วเพราะว่าข่อยไป YouTube
เราน่ะเจ้าน่ะใจซื่อแต่อันเพิ่นน่ะเสียบมักเจ้าบ่
อาจักแล้วข่อยก็บ่ฮู้กันนี่บัดนี้
ว่าเพื่อนว่าเพื่อนไม่ยิ่งได้คันซื้อของไปซื้อมือเอาอกเอาใจนี่
เอ้า เตี้ย
รับรอง
มื้อนี้ก็ว่าสิซื้อไปอีกอยู่
นานวันพืชหวังผลน่ะ
นั่น วางเพื่อวางผลก็สิ
มากับไผก่อนมาผู้เดียวเตี้ย
ฮะ มาผู้เดียวข่อยบ่มาผู้เดียวตลอดล่ะ
อ้าว มาผู้เดียวผู้หันหน้าขึ้นทั้งบ้าน
ยายเราก็อยู่บ้านข่อยอยู่บ้านผู้เดียวตลอดเพราะว่า
เนื้อมาผู้เดียวตลอดละ
เออมานี่ก็มาเฮ็ดคลิปแต่ว่ามื้อนี้ว่าสิลอยไปหายายซ้ำอีกอยู่นี่
น้อยไปเบิ่งดู
ไปก็มีแนวฝาก
แต่ว่าเมื่อวานเขาเขาไปยังเขาไปหาบักสามแล้วนอนอยู่ทางหน้าไหม
เตี้ย
แล้วนอนอยู่หน้าหน้าห้องกระจกกันไหมอืม
นายนั่นละเออนั่นล่ะนั่นล่ะอยู่ทางหน้าอยู่แล้วทางเขาทางเขาบ่งันเฮาเฮ็ดงานนั่นจ้ะ
แมนแมนแมน
อยู่บ้านหลังบ้านบ้านไม้น่ะ
เห็นอยู่
เพิ่นว่า
ว่างเข้าไปมู่เก้า
เพิ่นว่าเพิ่นลงไปหาแม่ยายภาพคู่มือแม่ยายภาพซื้อรถถีบให้เพิ่น
อืม
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นดีใจเพิ่นเห็นเพิ่นอยู่ใน เอ็ม วี พ่อแหลม
อืม
แล้วว่าเฮาไปลบเกือบพ่อแหลมมันหัวว่าซั่นว่าว่านี่ แต่ว่า การใช้ว่าคู่จิ้นอืม บ่จบว่านี่ล่ะคู่ เอ็ม วี ต่อไปสิได้ถ่ายหนังสิให้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่แถวนี้ล่ะนี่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 สิถ่ายอยู่ตอนนี้ล่ะต่อไปนี่ภาพบรรยากาศบ้านเฮามันได้ติเนาะ
ได้แล้วเนาะนี่ไหม
นี่นี่
ทงท่านี่ไหม
นี่นี่ถ่าย เอ็ม วี นี่
ไปยังไกลแท้
แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่
ไปสิค่าน้ำมันเด้อ
ไปไปกันไปทายทงน้าคือเก่า
อืม
ไปก็ไปถ่ายตรงหน้า ควายกับควายมื้อนี่ล่ะแบบเดียวกันนี่แหละนี่นี่นี่ เอ้า นี่หน่อยไปแล้วคือนั่นมาหาพ่อแหลมนี่ ว่าจะได้ถามข่าวถามข้าวคู่รักคู่นั้นมันบ่ได้ถามหรอก บ่คือดอก
เขาชื่ออะไรคนไปโดนอยู่
อืม
ไปเล่นบ้านไงผมส่ง
เดี๋ยวลงมาแล้วลงมาแล้วจะถามอยู่
มันเลยครับฟังนั่นน่ะ
จะปากลงมาแล้วเด้อ
มาแล้วบอกไปถามมึงดูไปถามมึง
มาแล้วมาแล้ว มื้อเช้ามายางของสายอันนี่นะสายหยังเขานี่นี่นี่
สายมาเต้นวะ
สายมาเต้นนี่เหยียบเป็นหัวสักอืมพะนะ
ไป ไม่แหลม
อืมยางเบิ่งเนาะ เอานางเอกเอ็มวีไปทางไหนล่ะคือไปทางพุ่นคือบ่มา
ว่าไงพ่อ
เอ้ามาทำไม
โอ้ยโอ้ยจะรู้หลายที่ใจเด้
เนี่ย
เอ้ยจะกันดูหลายมามากินน้ำหลงน้ำหลาน
เอาเห็นยางมากหนูกับว่าเอิ้น
บ่บ่บ่
ฮะ
นี่แล้วเนาะ
บ่
ก็บ่ได้กินกับอันเมียกับบ่แซ่บอีกละ บ่แล้วบ่แล้วบ่แล้ว
ที่มันหนูก็ได้
บอกว่าเนี่ยมาแบ่งเอาวะ
เบิ่งแก้วแหน่เบิ่งแก้วแหน่มันสิ
เอา
คนละอย่างเลย
กับบ่เสียบคือพอต่ำละ
อืม
หาว่าสิเอาไปของพ่อมาอยู่
บ่บ่แม่นดอกคันบ่ได้กินกับเมียบ่บ่กิน
บ่กินบ่แล้ว
บ่กินบ่กินกับผู้ใด
เห็นบ่เห็นยางบุรทางบุรหมองหนูก็บ่ไปแล้ว
ย่างหากันไปหากันมาอยู่นี่อืม
เออหนูว่าโอ้ยประกาศ ไปคัดแล้ว
ไม้กันไปไม้กันมาอยู่นี่
คือเฮ็ดใส่กันอยู่ดิ
ผัวที่อืมคือเฮ็ดใส่กันนี่สิให้ผัวถามผัวก็บ่ถามให้ผัวเอิ้นผัวก็บ่เอิ้น
คือสิแม่น
อืม
เออ
อืม
เอา
เอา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  เอาไปหยัง
โอ้ยนี่นี่มาเอามันแล้วซะนี่เนี่ยเนี่ย
เออไปหยังเฮ็ดจังซั่นคือบ่คือบ่เล่นซื่อๆได้ยินอยู่ติ
คดีเกียดปันนั่นน่ะ
ฮะ คือบ่เล่นซื่อๆมาคอแห้งแท้อย่าเฮ็ดใส่เถอะ
โอ้ย
เอาไหมพ่อ
แก้วอยู่ใส่บ่แก้วคือบ่แบบ
อืม
โอ้ยจักว่าสิมาเอาน่ะข้านหาเลยต่ำเอาไหมเสียบอยู่
หลวงพ่อไว้ไหนผมมันอยู่เฮียนผมบ่
เอาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไปชมนี้แล้วก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่
เดี๋ยว
วีดัสสวัสดีครับ